พี่ตาลเนี่ยมีอาการมานานเท่าไหร่ละคะ เรื่องรูมาตอยด์
มันนานมันสองปีแล้ว
อือหือ
กำมือไปมือไม่ได้ไง มันปวดมันชาไง
อ่าฮะ
มันข้อมือเข้าเท้ามันชาหมดไงสงสารพาหาหมออย่างเดียว
มาเจอตัว Balance Ucore ได้ยังไงคะ
น้องสาวเขามันบอกมาซื้อเลย
อ๋อ
គេមានสามวันก็โลแล้ว
สามวัน
ปวดมันน้อยลงแค่นี้มันดีขึ้นมันทำงานได้
อ้าว เชิญให้ฝากเป็นภาษามอญเลยนะคะ บอกได้เลย
เอ้ยนายก็หุยเนาะเขาโลกลมมาตอยได้ข้อตอนได้ปล่อยมันหมออย่างเงี้ยซองที่ที่ข้อทำมัน
สวัสดีค่ะ ชิวจากบริษัท Balance Brand ค่ะ วันนี้นะคะ ชิวอยู่ที่สัตหีบนะคะจังหวัดชลบุรีค่ะ และวันนี้นะคะก็จะมาสัมภาษณ์ลูกค้านะคะที่มีอาการของโรครูมาตอยด์เป็นลูกค้าจากประเทศเพื่อนบ้านเราด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปสัมภาษณ์กันเลยว่าที่ผ่านมาอาการเป็นยังไงบ้างเห็นบอกว่าแบมือไม่ได้เลยปวดจะต้องกำมือไว้อยู่อย่างนี้นะคะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวช่วยแนะนำตัวหน่อยนะคะว่าชื่ออะไรอายุเท่าไหร่ตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่คะ
ที่ตาล
พี่ตาลนะคะทำอาชีพอะไรคะ
งานเขาสร้าง
ทำงานก่อสร้างนะคะแล้วก็พี่ชื่ออะไรนะคะ
ครับ ชื่อมอน
พี่มอนนะคะ เดี๋ยววันนี้นะเราจะให้พี่มอนนะคะ ช่วยถามเป็นภาษามอญนะคะ แล้วก็แปลให้ฟังหน่อย พี่ตาลเนี่ยมีอาการมานานเท่าไหร่ละคะ เรื่องรูมาตอยด์
มันนานมันสองปีแล้ว
อือหือ
บ้านน้ำอ่ะ
ประมาณสองปี
อืม ประมาณสองปีตอนที่มันมีอาการแรก
ครับ
ๆ เลย อาการเป็นยังไงบ้างคะ
ตาของกล้าได้ตาของลารือ
ก็ไงไงปลายเวอร์นะกุซ้ำตาย
กำมือไปมือไม่ได้ไง
มันแบมือไม่ได้นะคะ
ครับมันปวดมันชาไงเขาบอกงี้
คือชาลามไปถึงตรงตรงขาเลย
คาชามันข้อมือเข้าเท้ามันชาหมดไง
อืม แล้วอย่างนี้ไปทำงานได้หรือเปล่าคะ
ทำไม่ได้หรอกทำไปหยุดไปอย่างงี้
อือหือรายได้เรามันก็จะต้องลดลงใช่ไหมคะ
ครับ
เพราะว่าเราไม่ได้ไปทำพอไปพบคุณหมอ
ครับ ครับ
คุณหมอให้การรักษายังไงบ้างอะคะ
ก็การรักษามันให้ยานั่นแหละ
ให้ทานยาเยอะไหมคะ
เช้าเย็นประมาณเช้าสามเม็ดเย็นสามเม็ด
พอทานยาตอนนั้นแล้วอาการ
พอๆกันนะเวลาทานก็ไม่เจ็บไม่ปวดหมดฤทธิ์ยาก็ปวดใหม่อย่างงี้
อ๋อ พอหมดฤทธิ์ยา
เออ
ก็เป็นอีกนะคะ
ครับ
พี่รู้สึกไงบ้างตอนตอนที่เห็นแฟนเราแบบโอ้โหปวดทรมานอะไรอย่างเงี้ย อืม
เราก็ทำไม่เป็นก็พาหาหมออย่างเดียว
สงสารไหมสงสารแฟนไหม
ครับสงสาร
มาเจอตัว Balance Ucore ได้ยังไงคะ
น้องสาวเขามันบอกมา
อืม
เขาเห็นอย่างนี้อย่างนั้นเขาบอกมาก็ซื้อเลย
อ๋อ เป็นคนแนะนำมาให้นะคะ
ครับ
ครั้งแรกสั่งมาประมาณกี่กระปุกก่อนคะ
ครั้งแรกมันมันกระปุกก่อน
หนึ่งกระปุก อ๋อ เอามาลองก่อนนะคะ แล้วทานไป
ข้างล่างนี่มันสั่งสั่งมามาซ้ำกระปุก
ทานไปกี่วันถึงรู้สึกว่าอาการมันดีขึ้น มันไม่ค่อยปวด
គេមានสามวันก็โลแล้ว
สามวัน ทานวันละกี่เม็ดทานวันละหนึ่งเม็ดสามวันจากปกติเราจะปวดใช่ไหมคะ พอทานสามวัน
มันน้อยมันน้อยลงไงปวดมันน้อยลง
อ้าวประมาณสามวันแรกรู้สึกได้เลยว่ามันปวดน้อยลง ตอนนี้ทานมากี่กระปุกแล้วคะ
หมดประมาณสองกระบอกแล้วมั้ง
สองกระปุกแล้วนะคะอาการตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
แค่นี้มันดีขึ้นมันทำงานได้
ทำงานได้ดีขึ้นนะคะ ก็คือจากมือที่กำอย่างนี้ก็คือแบได้
ไม่ได้
ตอนนี้ยังปวดอยู่ไหมคะ
ถ้าไม่ได้กินก็มันปวดอยู่นะ
<laughs> ไม่ได้กินแล้วยังทานยาหมออยู่ไหมคะ
ไม่ได้ทานนะมั้งหมดไปแล้วมั้ง
ยา
หมดไปแล้วไม่ได้ทานเลยทานแต่ตัว
มันตั้งนานแล้ว
Balance Ucore เอาอย่างนี้ดีกว่า
อืม
อยากจะให้ฝากเป็นภาษามอญเลย ภาษาบ้านพี่เลย เผื่อว่ามีลูกค้านะคะที่เป็นโรครูมาตอยด์นะคะ แล้วเขากำลังหาข้อมูลอยู่ให้ฝากเป็นภาษามอญเลยนะคะ บอกได้เลย
เอ้ยไหนก็เฮาเนาะก็โรคลมมาตอยได้ข้อตอนได้ปล่อยมันมาเนี่ยซองที่ที่ข้อทำมัน
อืมนะคะ เพราะว่าเห็นผลลัพธ์ดีขึ้นจริงๆ
ครับ
นะคะ
เตาเตาไทของ
มันโน้นได้ดีนะเนี่ยโล
อืมนะคะ
ยานี้
ราคาแพงไหมเมื่อเทียบกับ
ถ้า
ผลลัพธ์ที่เราได้
ถ้าผลลัพธ์ที่แล้วว่าไม่แพง ถ้าไม่เคยกินก็แพงอยู่นะ
อ่า คือตอนแรกก็จะคิดว่ามันแพงแหละ แต่ว่าพอพอแฟนเราหายแล้วก็
ใช่
เออ ก็คือรับได้
รับได้
นะคะ เต็มสิบคะแนนนะคะพี่ตาลให้กี่คะแนนดี
ให้เต็มรอยเลย
อ๋อนะแฟนพูดแทนเพราะว่าแฟนจะเป็นคนที่เห็นอาการตลอดเนาะแล้วตอนนี้ก็ทำงานได้ไม่เจ็บแล้ว
ครับ
ก็วันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่เปิดใจให้ Balance Ucore ดูแล วันนี้ก็เลยเอา Balance Ucore มามอบให้อีก 3 กระปุกเลยนะคะ เพื่อเป็นการดูแลสุขภาพร่างกาย นี่แหละค่ะก็คือลูกค้าจริงๆนะคะอาจจะพูดไม่ค่อยเก่งนะคะ แต่ว่าก็มีแฟนพี่เขานะคะ คอยแปลนะคะ คอยพูดให้อยู่นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ใกล้ชิดจริง ๆ เห็นอาการของพี่เขาจริง ๆนะคะ ใครที่มีอาการของโรครูมาตอยด์นะคะ ก็ฝาก Balance Ucore ด้วยนะคะ เพราะว่าเราสามารถสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนทั่วประเทศเลย มีอย. มีฮาลาลที่ถูกต้อง ฝากไว้หนึ่งข้อคิดนะคะ ต้นทุนของการดูแลสุขภาพ มักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอค่ะ เคสหน้านะคะ ชิวจะไปที่จังหวัดไหน จะมีเรื่องราวดีๆนะคะ ของลูกค้าท่านไหนมาแชร์ให้ฟังนะคะ ก็ติดตามชมได้ที่ Balance Brand ทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มค่ะ วันนี้นะคะชิวนะคะพี่ตาแล้วก็แฟนพี่ตาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย